สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Ninebot Builder นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ เป็นตัวต่อเล็กๆนะครับผม ถ้าใครที่เคยใช้ Scooter ไฟฟ้าหรือเจ้าล้อ balance ในการเดินทางเนี่ยครับ ก็จะคุ้นเคยอย่างดีว่า เจ้า Ninebot ตัวนี้เนี่ยครับ มันเป็นพาหนะตัวหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวต่อนะครับ เป็นรูปเจ้าสองล้อ balance board ตัวนั้นนั่นเองนะครับ เหมือน Ninebot Segway นั่นเองนะครับ ก็คือขึ้นไปนั่งแล้วก็มันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือข้างหลังตามใจของเรานะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีรูปหุ่นยนต์อยู่ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นนะครับว่ามันมาจากไหน แต่เดี๋ยวผมมีให้ดูตัวอย่าง ซึ่งมันก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองครับ มี Robot Builder นะครับ เจ้าเดียวกับ Xiaomi นะครับ ผมซื้อมาจากที่ Xiaomi ที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็ยังไม่ว่างแกะออกมาต่อเลย เพราะว่ามันใหญ่มากเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งหนักเลยนะครับ มีตัวต่อเยอะมากเลย เดี๋ยวก็คงคิดว่าว่างๆคงจะได้ มาต่อดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง วันนี้คงมาต่อตัวเล็กก่อนเนาะ ตัวเล็กต่อง่ายๆก่อน ตัวใหญ่ยังไม่รู้ว่าจะต่อยังไงหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องด้วยกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ ซึ่งในกล่องของเจ้า Robot Builder ตัวนี้เนี่ยครับ มันก็ไม่ได้บอกนะว่ามีกี่ชิ้น มีแค่บอกว่าเป็น Ninebot กับค่าย AIQI นะครับ ร่วมกันทำขึ้นมา เดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่า โอ้ แกะไม่ขาดด้วย อ่า ลองมาแกะดูข้างในกันครับ โอ้ ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ บอกวิธีการประกอบด้วย โอ้โห แผ่นใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ละเอียดทีเดียว อย่างนี้ผมต้องลองศึกษาก่อนไหม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ข้างในนี่ครับ มี ชิ้นส่วน หุ่นยนต์อยู่ อ่า ลองแกะดู กลัวมันกระจายนะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ พอแกะออกมา เราก็จะได้ชิ้นส่วนเยอะประมาณนี้เลย น่าจะเป็นความท้าทายระดับเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูดีกว่า ว่ามันจะต่อสำเร็จไหมอ่า มาลองดูกัน อืม ผมรู้สึกว่าการต่อมันจะเริ่ม ยากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันต้องหาชิ้นส่วนก่อนใช่ไหมฮะ นี่ก็ให้หาชิ้นส่วนสีขาวครับ เรียบร้อยเลย จบแล้ว เฮ้ โอ้โห ก็จะต่อเสร็จไม่รู้ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ ตามนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับ อย่างที่เห็นเลย ก็ต่อเสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับ Ninebot Builder ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่าต่อสำหรับเริ่มต้นที่สามขวบนะ แต่ตอนนี้ผมนี่อายุขนาดนี้แล้วยังต่อกว่าจะต่อเสร็จนี่ยังยากเลยนะ แถมตอนแรกยังมีอะไรเกินด้วย ต้องมาหาให้ครบเนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยครับ มันก็จะโยกซ้ายโยกขวานะครับ balance ได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวิ่งได้นะครับ ล้อฟรีมาก พร้อมลุยแล้ว งานดีนะครับ เจ้าตัวนี้ขอบคุณเพื่อนที่ให้ผมมาด้วยนะ รู้ว่าผมชอบต่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว มันสนุกแล้วก็ได้เสริมสมองไปด้วยในตัวในการคิดวิเคราะห์นะครับ ก็ขอขอบคุณที่หาของดีๆนี้มาให้ผมนะครับ ผมได้ต่อเรียบร้อยละ สนุกมาก กว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง อย่างนี้นี่เหมือนจะง่ายนะ แต่พอต่อจริงๆโคตรยากเลย สาเหตุหนึ่งนะครับที่เขาให้เด็กสามขวบเนี่ยต่อขึ้นไปใช่เพราะอะไร เขาเขียนตรงนี้ครับว่าชิ้นส่วนเนี่ยครับอาจจะมีชิ้นส่วนเล็กๆที่ทำอันตรายต่อเด็กอายุต่ำกว่าสามขวบลงมา ก็คือไม่ได้หมายว่าซื้อมาให้เด็กสามขวบต่อ เด็กโตก็ต่อได้นะครับ สำคัญคือยิ่งยิ่งโตเท่าไหร่ก็ยิ่งต่อต่อได้ง่ายขึ้น แล้วก็เสริมทักษะทางด้านคิดในการต่อนะครับ แล้วก็ได้ Model ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ว้าว ผมก็ชอบมากเลย เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดีกว่า ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โยกได้เหมือนของจริงด้วยนะเนี่ย ของจริงมันก็โยกได้นะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สุดยอดไปเลย